สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ทำให้คุณครูหลายท่านคลายความกังวลในเรื่องการตั้งค่าการส่งงาน สำหรับ นักเรียนนะคะ จากเดิมทีการส่งงานนั้นจะต้องกรอกชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ หัวข้องานที่ส่ง แล้วก็ใส่อีเมลของคุณครูไป แล้วก็กดส่ง ซึ่งในคลิปนี้จะตัดความยุ่งยากเหล่านั้นออกไปนะคะ มาดูกันว่าวิธีการตั้งค่าให้นักเรียนพิมพ์แค่ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่แล้วกดส่งงานได้เลยนั้นเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับท่านที่มีใบงานอยู่แล้วก็ คลิกเข้ามาที่ใบงานของท่านเลยนะคะ แล้วมาเลือกใบงานที่ต้องการตั้งค่า แล้วมาคลิกตรง Custom Link นะคะ จากนั้น ให้ดูที่คอลัมน์ตรงกลาง คอลัมน์อื่นยังไม่ต้องทำอะไรนะคะ ตั้งค่าตามตามภาพเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ ให้ พิมพ์ อ่าเช่นใบงานเมื่อกี้เป็นของป สี่ ก็พิมพ์ พี สี่ อ่าส่วนตรงนี้เป็นหัวเรื่อง เป็นชื่อใบงานหรือกิจกรรมนั้นๆของเราลงไปนะคะ แค่นี้เดี๋ยวเรามาทดสอบกันโดย Copy Link ตรงนี้แล้วลอง ทดสอบดูนะคะ หลังจากได้ลิงก์นี้เราก็จะส่งให้นักเรียนนะคะ นักเรียนก็จะ พิมพ์ชื่อนะคะ ของนักเรียนลงไป ตรงนี้ครูสมมุตินะคะ จากนั้นก็ตอบใบงานตามปกติเลยนะคะ เมื่อมาถึง ด้านด้านล่างมีปุ่ม finish ก็กดปุ่ม finish เห็นไหมคะ ตรงนี้นักเรียนแค่พิมพ์ ชื่อจริงนามสกุลของนักเรียนนะคะ ก็มีชั้นใส่ชั้นไปด้วย นะพิมพ์ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่แล้วก็กดส่ง แค่นี้นะคะ กดตกลงเด็กๆก็จะสามารถส่งใบงานมาถึงเราได้อย่างง่ายดายเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใบงานนี้มาถึงเราจริงหรือเปล่า เราก็มากดเช็คใบงาน ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ใบงานเมื่อกี้ส่งเมื่อเวลา ห้าทุ่มสี่สิบเอ็ดนาที เห็นไหมคะว่าเป็นการตั้งค่าที่จะทำให้เด็กๆของเราส่งใบงานนี้ได้อย่างง่ายดาย หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณครูทุกท่าน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้คุณครู ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ